สำหรับมื้อนี้เฮาก็มีไอเดียดีๆ แล้วก็มีความรู้ดีๆมาแชร์หรือว่ามาแบ่งปันให้พี่น้องได้รู้ได้เบิ่งนำกันอีกแหล้วเนาะมื้อนี้เฮามี มีสองอย่างเนาะก็คือมีโค้กกับเครือข้าวห่อเนาะหลายคนก็คือสิรู้เนาะเครือข้าวห่อแล้วก็โค้กเนาะเด้เฮามี แล้วเฮาสิมาป่นกันและทุกคนท่าเบิ่งว่ามันสิเกิดหยังขึ้น และมันสิเกิดปฏิกิริยาแนวใด และตัวนี้มันบ่ได้ธรรมดาเนาะหลังจากเฮาป่นแล้วมันสิมีประโยชน์หยังต่อคนเฮามาเบิ่งติดตามกันเนาะและตอนท้ายคลิปแล้วเฮาสิมาบอกว่าอันนั้นสำหรับการเฮ็ดป่นกันตัวนี้มันมันสิมีประโยชน์หยังต่อคนเฮามาเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นเฮามาตัดให้มันเป็นท่อนก่อนเนาะมาเบิ่งตัดให้มันเป็นท่อนก่อนเนาะเอาจักสองท่อนสามท่อนพี่น้องเนาะสองท่อนสามท่อนเลยพี่น้องตัวนี้เป็นแหงอ๋อบัดนี้เฮามาไขเบิ่งพี่น้อง ตอนทำอิฐมันสิเกิดหยังขึ้นตอนที่สองพี่น้องเด้อพี่น้องตอนที่สามพี่น้องยับเข้ามาใกล้เบิ่งพี่น้องปฏิกิริยาของมันมันซีดเนาะถ้าว่าเฮาอัดนี่มันสิเกิดเป็นแก๊สอย่างแรงเลยหลายคนก็คือสิสงสัยเนาะว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเพื่อหยังเนาะนี่เนาะสิบอกเลยเนาะพี่น้องสำหรับนี่เครือข้าวห่อกับโค้กนี่ตามเพิ่นว่านี่แม่นเป็นยาดีประดงเนาะประดงคอหรือว่าภาษาไทยก็เอิ้นว่ายาดีเกาเกาเนาะแต่ผู้ใดที่ว่าเป็นพยาธินี่อิหยังก็ลองเฮ็ดเบิ่งลองลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะมื้อละมื้อละกึกสองกึกนี่ล่ะเห็นหลายๆคนลองเฮ็ดกินก็เซา ตัวนี้ก็ ฮู้แล้วก็ลองบอกต่อกันเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ก็ลองกดไลค์กดแชร์เบิ่งบางเทื่ออาจเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเฮาหั้นแหละ เพราะว่าตัวนี้เฮาก็หาสรรหาแต่ละอันอยากให้มันเป็นประโยชน์ต่อ ทุกคนเนาะผู้ใดที่เข้ามาติดตามช่องเฮาเฮาก็อยากให้ ได้ประโยชน์จากช่องเฮา สำหรับนี้เนาะก็สีดเนาะมันเกิดปฏิกิริยานี้ ต่อ ต่อกันเนาะ ถือว่าเป็นยาดีประดงเนาะ ว่ามันเป็นยาดีประดง คันว่าภาษาไทยก็โรคเกาต์ ปวดตามโตต้นตามโตนั่นแหละ ตัวนี้เฮากินมื้อละกึก ก็สิเซา พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มาเห็นละ อย่าลืม